สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคุณทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้น จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลยนะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ ไพ่อยากพูดอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณตอนนี้นะคะ โอ้ ทำไมเงินเยอะจัง โอ้โห ไพ่นะคะ เขาอยากบอก อุ้ยท้ายสำรับมันเป็นไอ้นี่ด้วยอะ ท้ายสำรับเป็น Two of Cups อะ ดีอะ ความรักครั้งนี้ของคุณนะ คุณนึกถึงหน้าของคนนั้นไว้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไพ่นะคะ หรือว่าจักรวาลนะคะ อยากจะบอกถึงความรักของคุณครั้งนี้ก็คือว่า ความรักของคุณมันจะไปต่อได้ เรื่อยๆ ถึงขั้นกับลงหลักปักฐาน ถึงขั้นกับเป็นคู่ชีวิตเนื้อคู่ เพราะไพ่ใหญ่เนี่ยออกมานะคะ ไพ่เมเจอร์ออกมาเยอะมากนะคะ คืออย่างเงี้ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนเก่งมากเลยนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนแบบมีความสามารถรอบตัว เขาทำอะไรได้หลายๆอย่าง เขาหาเงินเก่ง เขารวยอยู่แล้วด้วย ฐานะ โอ้ ถ้าพูดถึงฐานะความเป็นอยู่ ทางสังคมของเขาเนี่ยคือ เขาอาจจะเป็นคนยกตัวอย่างเช่น เขาไปอาจจะเป็นคนในจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วเขาเป็นคนมีชื่อเสียงในพื้นที่ของเขาอะ เป็นตระกูลเป็นครอบครัวที่หลายๆหลายๆคนรู้จัก คนคนนี้ของคุณเนี่ยนะคะ แล้วความรักของคุณมันจะไปต่อได้ มันจะดำเนินไปได้ถึงขั้นแต่งงาน เพราะอะไร เพราะว่า เบื้องหลัง back ของคุณคือจักรวาล back ของคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือองค์ทวยเทพที่คุณเคารพบูชานะ ท่านจะนำพาความรักครั้งนี้มาให้ บางคนเจอเขาแล้ว บางคนรู้จักเขาแล้ว บางคนมีเขาในใจแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้มันจะไปต่อได้ คือมันดีอ่ะ คุณได้เจอคนที่ perfect คนที่เพียบพร้อมซะทุกอย่างเลย ทั้งรูปร่างหน้าตาหน้าที่การงานฐานะทางสังคม นิสัยใจคอเขา เขาเป็นคนที่หน้าตาดี หล่อสวย ฐานะดี มั่นคง มีชื่อเสียงนะคะ ในแวดวงสังคมที่เขาอยู่ แล้วคุณจะรู้สึกแปลกใจตรงที่ว่า คนคนนี้เขา ไม่คิดว่าจะได้เจอเขา ไม่คิดว่าเขาจะดีกับคุณขนาดนี้ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ คิดว่าเขาจะเจ้าชู้ เล่นๆไปวันๆ ใช้เงินไปวันๆ ไม่จริงเลย เขากลับเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรักมากๆ และเขาก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆ เนี๊ยบตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยนะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ถ้ามารับคุณหรือไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย กลิ่นน้ำหอมเนี่ยจะมาก่อนเลย ตั้งแต่ลงจากประตูรถเดินเข้ามาเนี่ย กลิ่นน้ำหอมเขาจะมาก่อนเลยนะคะ เขาจะเป็นคนในลักษณะแบบนี้เลย ผิวพรรณขาวสะอาดสะอ้าน แต่บางคนถ้าเขาไม่ขาว ไม่ใช่ผิวขาวนะ บางคนเขาอาจจะไม่ใช่คนผิวขาวก็ได้นะคะ อย่าไปจำกัดที่สีผิวหรืออะไร เขาอาจจะเป็นคนที่แต่เขาสะอาดสะอ้านแน่นอน สะอาดสะอ้านทั้งตัวตนเขา แล้วก็ สถานที่ความเป็นอยู่อะไรเขาก็เป็นคนสะอาดนะ เขารักสะอาดนะ คนคนนี้นะ ความรักของคุณแน่นอนมันคือการเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของ การนำพาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การนำพาเขาเรียกว่าคำอธิษฐานขอพรของคุณนะมันส่งผล มันเกิดขึ้น คุณอยากได้คนแบบไหนนะคะ เพราะทำไมคุณถึงได้คนแบบที่คุณต้องการ เพราะคุณก็เป็นแบบนั้น คุณเป็นคนดี คุณก็จะได้คนดี คุณเป็นคนซื่อสัตย์ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่รักตัวเอง รักสะอาด มีความเขาเรียกว่าทำตัวเราให้ดีอ่ะ คุณจะได้อย่างนั้นเลย อันนี้คือความเป็นตัวตนของเขา แล้วมันสะท้อนมาถึงคุณนะคะ แล้วทีเนี้ยความรักของคุณมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะดำเนินไปยังไงนะคะ อุ๊ย ในเมื่อเรารู้แล้วว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนแบบไหนนะคะ หน้าที่การงานยังไง พออ่านขอพูดถึงอาชีพหน่อย บางคนเป็นทนายนะ ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย ตำรวจ ในเครื่องแบบ นักการเมืองได้ เป็นนักร้องนักแสดงได้ คือความสามารถเขาเยอะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ทำแค่อาชีพเดียวหรอก บางทีเขาอาจจะมีธุรกิจของตัวเขาเองที่บ้าน แล้วตัวเขาก็ทำงานของเขาไปด้วย งานที่เขารักไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย หลายอย่าง จะไม่จำกัดอาชีพเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถเยอะ แล้วก็ที่สำคัญร่ำรวยมากนะคะ ขอดูหน่อยว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรKing of Wands นะคะ อุ๊ย The Star สองดาบ สองดาบบอกอะไร โอ้ แน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะดำเนินไปนะคะในแบบที่มันควรจะเป็นและในทิศทางที่ดี คนคนนี้เขาอาจจะเขาเรียกว่ามีคนเข้าหาเยอะแต่เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะให้คุณรู้ข้อนี้ไว้ คนเข้าหาเยอะเขาก็ช่างเขามันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะเป็นคนเลวหรือคนไม่ดี คนอื่นเข้าหาเขาเองแต่เขาไม่ได้เข้าหาใครนะคะถ้าเขาเจอคุณเขาเห็นคุณ เขาชีวิตเขาทั้งชีวิต ดวงตาเขาหัวใจเขาจะเปิดรับคุณทันที คุณจะมีชัยคุณจะยืนเหนือทุกคนอ่ะคุณจะเหนือทุกคนที่เข้ามาหาเขาเอาอย่างนี้เลยนะคะคุณจะได้คนที่คุณต้องการคุณจะได้คนที่ตรงสเปคคุณขอว่าโอ้ขอหล่อรวยสายเปย์ขอให้สวยรวยสายเปย์หรือขอให้เป็นคนดีซื่อสัตย์อะไรเงี้ยตามที่ใจคุณต้องการตามที่คุณตั้งใจคุณจะได้คนแบบนั้นแล้วคุณจะได้พบเจอกันเกี่ยวข้องกับการที่ ทำงานเกี่ยวกับการไปทำงานการทำงานหรือ เจอในแวดวงสังคมเยอะๆคือคนที่เขามีชื่อเสียงอ่ะเขาไปไหนเขาก็จะมีแสงมีออร่าของเขาอยู่แล้วคนก็จะเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะอันนี้บอกไว้นะ เส้นทางความรักของคุณนะคุณอาจจะคิดว่า โอ้ทำไมเขาดูสูงกว่าเราจังเลย ดูเราไม่เหมาะสมดูเราด้อยกว่าคุณอาจจะมีคิดอย่างนั้นมันไม่แปลกที่คุณจะคิดนะคะฟังไว้ดีๆนะ แต่คุณอย่ามาบั่นทอนตัวเองเขาไม่ได้มองคุณแบบนั้นเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะชาติกำเนิดคุณจะเป็นยังไงฐานะทางบ้านคุณจะเป็นแบบไหนเขาไม่ได้แคร์เลยแต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่คิดด้อยคิดให้ตัวเองตกต่ำคิดให้ตัวเองแบบรู้สึกมีปมด้อยไม่ใช่นะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เราทำตัวของเราให้ดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราแน่นอนนะ เลิกคิดแบบนั้นได้แล้ว ดูต่อสิ ว้าว อุ๊ย ทำไมมันดีจังเลยอะไพ่ คืออย่างนี้นะคะวันที่คุณเจอกับเขาอะเขาโสดสนิทเลยนะ เขาอาจจะมีคนคุยอาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะอันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดเขาอย่างที่บอกไปเรื่องของเขานะคะไม่เกี่ยวกับเราพอเขาเจอคุณเขาจะโฟกัสมาที่คุณแต่เขาโสดสนิทแน่นอนไม่มีพันธะใดๆนะคะเขาเคลียร์ตัวเองทุกอย่างชัดเจน เขาคนนี้คือพรในชีวิตของคุณบางทีคุณอาจจะคิดว่า โอ้ฉันจะเป็นคนฉันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกเมื่อไหร่ฉันจะไม่มีคู่เหรอฉันจะไม่มีอะไรเหรอในชีวิตนะคะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตในอย่างที่คุณอยากจะเป็นน่ะพรมันจะส่งผลคุณน่ะคุณขออะไรมาอย่างยาวนานคุณขอมาแบบไหนคุณจะได้อย่างนั้นความรักครั้งนี้ก็เช่นกันเหมือนพรที่เข้ามาในชีวิตของคุณเขาคนนี้หรือเธอคนนี้ก็คือพรในชีวิตที่จะเข้ามาหาคุณเลย นะคะ โอ้มันเพียบพร้อมอ่ะคนคนนี้ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะ ถ้าใครเจอแล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ ว่าลืมสับไพ่ แล้วไปเปิดเลยไม่เอา มาที่นี่มาดูต่อ โอกาสดีๆมันเข้ามาหาคุณนะคะคุณเป็นคู่กันนะ คุณเป็นคู่กัน คุณเป็นเนื้อคู่กันคู่แท้ไม่ใช่คู่แบบมาใช้เวรใช้กรรมแล้วไปไม่ใช่เนี่ย อันเนี้ยเปิดมา กับคุณคุณเป็นคู่กันโอกาสมันเข้ามาโอกาสดีมันเข้ามาหาคุณอย่างที่บอกเลยว่ามันคือพรอันประเสริฐสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ในชีวิตของคุณเลยนะ คุณกับคนคนนี้เป็นคู่กัน มีโอกาสมีอะไรที่จะได้เจอกันในหลายๆครั้งนะคะ คว้าเอาไว้นะถ้าใครที่ยังไม่เจอแล้วคนอย่างนี้เข้ามาแต่เราก็ดูให้แน่ชัดอะว่าไม่ใช่พวกต้มตุ๋นหลอกลวงนะคะ แล้วเลิกมีความคิดลบๆร้ายๆได้แล้วกับตัวเองนะคะแน่นอนว่าความรักครั้งนี้มันต้องใช้เวลาไม่ใช่มาปุ๊บปั๊บแล้วแต่งงานเลยไม่ใช่คุณจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยคบหาดูใจศึกษากับเขาแต่แน่นอนว่าเขาจะโฟกัสมาที่คุณเขาเจอคุณเขาจะเปิดรับคุณทันทีอย่างที่บอกนะคะ เห็นไหม The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาก็คือโชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตานำพาคุณทั้งสองมาพบเจอกันเพราะความรักของคุณคือเบื้องหลังคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจักรวาลคือองค์ทวยเทพหรือพระผู้เป็นเจ้าของคุณนะคะชักนำพามาหรือบุญกุศลที่คุณทำแล้วนำพามาให้พบเจอบุคคลผู้นี้นะคะทีนี้พอแล้วนะไม่เปิดอันนี้อีกแล้วเราจะมาเปิด Oracle กัน Oracle นะคะ Whisper of Love เสียงกระซิบจากความรักอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์ในความรักกับคนคนนี้ นะขอดูหน่อย คุณก็คือคุณรู้สึกยังไง ก็คือความรู้สึกของคุณคุณไม่ใช่ใครคุณแทนใครไม่ได้ใครมาแทนคุณไม่ได้ความรักครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะความรักครั้งนี้ก็เหมือนกันจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งคนที่เหมาะสมที่สุดกับคุณมาให้เสมอและเขาจะเป็นคู่แท้ของคุณ นะคะเปิดรับนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะอย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าไปคิดด้อยค่าให้ตัวเองนะคะ คุณจะได้ทำเขาเรียกว่า บางทีนะ บางคนนะคะอาจจะคิดอาจจะรู้สึกว่าเราจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือสิ่งที่ต้องการเพื่อคนที่เรารักไหมนะคะไพ่ Whisper of Love นะออกมาบอกคุณว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการเพื่อคนที่คุณรัก บางทีอาจจะเป็นการดูแลการเอาใจใส่การเอาอกเอาใจหรืออะไรก็แล้วแต่ในใจคุณที่คุณอยากคิดอยากจะทำอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยมี คุณอาจจะไม่เคยทำคุณอาจจะขาดในสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณจะได้ทำมันเพื่อคนที่คุณรัก และอะไรรู้ไหมไม่ใช่แค่คุณนะที่เป็นฝ่ายให้ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่กระทำกลับมาในสิ่งดีๆให้กับคุณเหมือนกันทำเนี่ยไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันคือการกระทำทั้งชีวิตของคนสองคนที่จะดูแลกันไป จนแก่จนเฒ่าตายจากกัน แน่นอนว่าความรักครั้งนี้จะมีโอกาสได้แต่งงานสูงมาก ไม่ใช่สูงหรอกคือ 100% นะคะ บอกเลยนะ ขออีกหนึ่งใบสำหรับ Whisper of Love นะคะ อุ้ยมันจะเป็นรักครั้งใหม่ แล้วก็เป็นรักที่เป็นโอกาสที่ดีอะในชีวิตของคุณอะ มันคือการเติบโตของจิตวิญญาณสองดวงนะคะ คุณเห็นมือผู้หญิงคนนี้ไหมที่เขารับเอาแสงจากดวงดาวอะก็เหมือนจากจักรวาลส่งความรักครั้งนี้มาให้คุณ มันเป็นการเติบโตของจิตวิญญาณของวิญญาณสองดวงที่หากันเจอ บางคนอาจจะเป็น twin flame นะคะ ดวงจิตหนึ่งแบ่งแตกออกเป็นสองดวงจิตแล้วกลับมาหากันจนเจอนะคะ แล้วก็จะไม่มีทางพรากจากกันเลย มันคือโอกาสสำคัญของคุณ มันไม่ใช่แค่ความรักที่เป็นแค่เนื้อคู่ คู่เวรคู่กรรมคู่อะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ แต่มันเป็นรักแท้ที่ยั่งยืนมั่นคงและถาวรของสองดวงจิตของคุณเนี่ย และมันไม่ใช่แค่ชาตินี้ด้วย เพราะว่าดวงจิตของคุณมันผูกกันนะคะ แล้วมันจะนำพาไปจนแบบทุกภพทุกชาติ บางคนอาจจะคิดว่าฟังคำพูดอย่างเงี้ยแล้วมันเหลือเชื่อใช่ไหม ไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่เป็นไร แล้วคุณจะได้รู้เองนะคะ แต่ผู้อ่านขอย้ำเสมอว่า หากคุณเชื่อว่าคุณ สามารถมีรักแท้รักที่ดีนะคะ มีปาฏิหาริย์ได้ แต่มันต้องนำพามา จากความศรัทธาอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะ ความเชื่อจะนำพาปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตของคุณเสมอในทุกๆด้าน ความรักก็เช่นกันนะคะ ความรักมันเป็นเรื่องง่ายๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล คุณอาจจะมองดูว่ามันไกลแสนไกลจากตัวคุณ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ จงทำตัวของคุณให้ดีเสมอ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆในสิ่งที่คุณต้องการ บางคนอาจจะมองว่าโอ้โหมันโคตรเงียบเลยวะไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมมันเงียบงันอย่างนี้ทุกอย่างเลยขออะไรไปไม่เคยได้ อย่าเพิ่งไปท้ออย่าเพิ่งไปถามหาวันเวลาตรงนั้นนะคะทำตัวของคุณให้ดีแล้วคุณจะต้องมีความเชื่อ ถ้าคุณมีความเชื่อคุณจะได้รับ นะ ขอเปิดสำรับสุดท้ายนะคะ Guidance Oracle ไพ่เขาอยากบอกอะไร บางคนจะมีลูกนะ แต่งงานแล้วมีลูกเร็วมากเลยนะคะ คุณคือคนหนึ่งเป็นเหมือนพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะที่สามารถฮีลลิ่งผู้อื่นได้ รักษาจิตใจผู้อื่นได้ หรือคนที่เข้ามาชีวิตคุณน่ะ เขาจะนำพาส่วนที่คุณขาดน่ะมาเติมเต็มคุณนะคะ คุณอาจจะมีลูกได้สร้างครอบครัวคนคนนี้ไม่อาจจะหรอกคุณจะมีลูก และจะได้สร้างครอบครัวคนคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเข้ามาเติมเต็มคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณขาดหายไป คุณจะได้รับการเยียวยาจิตใจนะคะ โอ้มันทำไมมันดีอย่างเงี้ยวะ อุ้ยดูสิ Undying Love นะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ได้ออกง่ายๆนะ ผู้อ่านจะเรียกสำรับนี้ว่าไพ่เหลืองนะคะ ไพ่ใบนี้มันออกยากมากนะคะ คุณจะได้รับความรักที่มันไร้เงื่อนไข รักที่ไร้เงื่อนไขมันจะเกิดกับชีวิตของคุณอย่างที่ผู้อ่านพูดว่ามันเป็นรักแท้ที่มั่นคงถาวร ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวย มาแล้วจากไปมาสร้างบาดแผลไม่ใช่อย่างนั้น แต่รักครั้งนี้มันคือรักแท้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในความรักที่ดี จะเกิดขึ้นกับคุณ ผู้อ่านขอรับทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่นี้ทั้งหมด และขอให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตผู้อ่าน และผู้อ่านเชื่อมั่นอย่างเกินร้อยอ่ะ จะพูดว่า1,000,000%ก็ได้เลยนะคะ เชื่อมั่นในศรัทธา แล้วก็เชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริงเสมอ ก็ขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไปนะคะ และขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงกับทุกคนนะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้ผู้อ่านนะคะ ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ